ไป โอ้โห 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 My God.
ยาวเลย
ฮะ
ยาวเลย
ไม่ยาว โอ้โห วันนี้
ทะเลหมอกของแท้
หมอกเยอะเกิน มากับฝนอีกแล้ว ก็ถ่ายดีๆ ดีไงพี่
ไร่ริมผาครับ
นี่ไร่ริมผา แต่ว่าเราไม่ได้พัก
ธรรมชาติงานยากแล้วเนาะ ยางซิมอยู่
โอ้ my God.
อย่าลื่นนะเว้ย อย่าลื่นนะเว้ย
ไม่น่ากลัว ไหลลงทางนี้เลย ทางขึ้นไปดู โอ้โห
เอาคอเลย คออยู่พุ่น
ออกไป
อ้อมมาแต่พุ่น
ไปเจอกัน
ไปเลยแล้วนะ ถึงแล้วครับ
ถึงที่พักเราแล้ว